สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ตี 1เที่ยงคืนฝนตกอากาศสดชื่นมาก นี่ พวงครามน้อยออกดอกอีกแล้วค่ะ น่ารัก นุ่มๆนะคะเนี่ย ดอกเขานิ่มๆ ดอกเนี้ยจะสวยมากเราชอบมากเลย สีม่วงเนี้ยน่ารักจริงๆ และเริ่มออกดอกเยอะแล้วค่ะ ถ่ายกับต้นพวงคราม หน้าบ้านค่ะ นี่ น่ารักน่ารักเลยค่ะ เริ่มออกดอกเยอะแล้ว อากาศสดชื่นแจ่มใส นี่มาเดินดูบ้านป้าเราค่ะ น้อยหน่า น้อยหน่าคือแบบ สดๆเลย นี่ ใกล้บ้านเราเราจะแอบสนอ คือแบบสวนน้อยหน่าค่ะ